สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องกันยาแล้วก็ครอบครัวนะคะ วันนี้เป็น เวลาประมาณ 15 วันของกันยาที่มาอยู่ที่นี่นะคะ2 อาทิตย์กว่าๆเข้าอาทิตย์ที่3แล้ว นี่ธารินนะคะ คือมีคนยืนอยู่ตรงนี้ธารินก็จะพยายามปีน ส่วนนู้นกันยาอยู่นู่นนะคะ ธาริน นะคะ นี่ธารินกันยากินนมค่ะ แล้วก็ให้เวลาธารินกินนม นี่ พี่ลูกบอลพี่ลูกบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ลูกบอลมาช่วยเลี้ยงน้องนะคะ นั่นค่ะ กันยากำลังพยายามกินนมนะคะ มาดูแลเด็กช้างด้วยกันนะคะ
มานี่มา
ไม่เอาเดี๋ยวแม่จะดุลูกลูกบอลต้องพาน้องไปทางนู้นลูก โอเคนั่นนะคะ กันยา อยู่ทางนู้นนะคะ
มานี่มาทาริน